ทุกท่านเชื่อกันไหมครับว่า ครั้งหนึ่งโลกของเรานั้นก็เคยเต็มไปด้วย ต้นไม้ขนาดมหึมา ใหญ่กว่าต้นไม้ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าต้นไม้พวกนี้น่ะมันจะสูญเสียความสามารถในการเจริญเติบโตไปซะทีเดียวหรอกนะครับ ถ้าเกิดว่าป่าไม้ที่เรามีอยู่ตอนนี้น่ะมันได้รับการดูแลไม่ถูกรบกวนไปอีกหลายพันปี รับรองได้เลยครับว่าเรานั้นก็จะได้เห็นต้นไม้ยักษ์พวกนี้น่ะกลับมาอีกแน่นอน เพราะว่าต้นไม้หลายชนิดถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันใช่แล้วล่ะก็ มันก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตได้ใหญ่มากๆเลยทีเดียวครับ แต่ว่าถ้าสภาพแวดล้อมเหล่านั้นน่ะมันไม่ค่อยโอเคแล้วล่ะก็ ต้นไม้มันก็จะไม่ค่อยสูงใหญ่โตได้เต็มที่เท่าไหร่ และถ้าพูดถึงต้นไม้ต้นใหญ่ๆแล้วนะครับ ต้นเรกบูดนั้น ในสมัยก่อนมันก็เคยกระจายอยู่ทั่วไปครับ มีมากกว่านี้เยอะเลย ครอบคลุมพื้นที่ฝั่งตะวันตกของอเมริกาเหนือ ตั้งแต่กลางรัฐแคลิฟอร์เนีย ไปจนถึงตอนใต้สุดของรัฐโอเรกอน แต่ถ้าคุณลองเอาไปปลูกที่อื่นที่ที่มันไม่ใช่บ้านเกิดของมันแล้วก็ มันก็จะยังเติบโตได้เหมือนเดิมครับ แต่มันจะไม่สูงใหญ่เท่ากับที่มันเคยเติบโตในแคลิฟอร์เนีย เรกบูดกับต้นไม้เซโคย่ายักษ์นะครับ พวกนี้น่ะมันก็อาจจะเป็นต้นไม้ยักษ์กลุ่มสุดท้ายแล้วครับบนโลกใบนี้ นอกจากต้นไม้อื่นๆ ที่มีขนาดเล็กกว่าหน่อยแล้ว ที่มันได้กระจายตัวอยู่ทั่วโลก แต่ทุกท่านเคยสงสัยกันไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ยักษ์ที่เหลือทำไมทุกวันนี้น่ะเราแทบจะไม่เห็นป่าไม้ยักษ์อีกแล้ว ทั้งๆที่เมื่อก่อนน่ะมันเคยมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ตอนที่ชาวยุโรปนะครับเดินทางมาถึงอเมริกาเหนือครั้งแรก ทวีปนี้น่ะมันก็เต็มไปด้วยต้นไม้ยักษ์พวกนี้นะครับเต็มไปหมดเลย แล้วมันก็ยังมีที่อื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่ครั้งหนึ่งนั้นก็เคยมีต้นไม้ยักษ์เป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นยุโรปหมู่เกาะบริติชนะครับ เลบานอน แอฟริกาเหนือ และอีกหลายที่นะครับ มันก็ยังพอมีต้นไม้ใหญ่หลงเหลืออยู่ นอกจากเรกวูดในแคลิฟอร์เนีย ที่แทสมาเนียนะครับ แล้วก็บางส่วนของออสเตรเลียนั้นมันก็ได้มีต้นยูคาลิปตัสที่ทะยานขึ้นฟ้าสูงกว่า 300 ฟุตเลยทีเดียวครับ ลองจินตนาการดูสิ ว่าเราเนี่ยต้องแหงนคอ ตั้งบ่ามองยอดมันขนาดไหน ในเทือกเขาหิมาลัย อันยิ่งใหญ่ของอินเดีย มันก็ได้มีต้นสนบางต้นครับที่สูงถึง 250 ฟุต สูงเทียบเท่ากับตึก 25 ชั้นเลยทีเดียว ส่วนในบราซิลนะครับ มันก็ได้มีต้นไม้พื้นเมืองที่ชื่อว่าอันเจลิมโวเมโย ต้นที่สูงที่สุดนั้นก็วัดได้ถึง 290 ฟุต ชื่อนั้นก็อาจจะเรียกยากหน่อยครับ แต่ความสูงมันน่ะก็ไม่ธรรมดา ที่เกาะบอร์เนียว ในพื้นที่มาเลเซียนะครับ มันก็ได้มีต้นไม้เขตร้อนที่สูงที่สุดในโลกแผ่กิ่งก้านสูงถึง 330 ฟุตครับ ต้นสนนอร์เวย์ที่สูงที่สุดนั้น มันก็อยู่ในสโลวีเนียครับ สูงที่ 220 ฟุต ที่แคนาดา มันก็มีต้นสนซิสกาครับครองตำแหน่งแชมป์ด้วยความสูงถึง 323 ฟุตเลยทีเดียว บนเกาะไต้หวันนั้นก็มีต้นไซเปรสยักษ์ครับที่สูงถึง 226 ฟุต และที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ต้นเรดวูดที่สูงที่สุดนั้นก็ชื่อว่าไฮเพอเรียนมีความสูงถึง 380 ฟุต เทียบเท่ากับตึก 38 ชั้น แถมยังมีอายุยืนยาวถึง 700-800 ปีแล้วครับ นักวิทยาศาสตร์พวกเขาก็บอกว่า ถ้ามีเวลาแล้วก็สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมมากกว่านี้แล้วก็เรดวูดนั้นก็อาจจะสูงได้ถึง 425 ฟุต แล้วต้นไม้อื่นๆ อย่างต้นไซเปรสบางชนิดนะครับ ต้นสน ต้นดักลาสเฟอร์ ต้นเท่าภูเขา ต้นยูคาลิปตัสนั้น มันก็อาจจะสูงได้ใกล้เคียงกันเลยทีเดียวครับ แต่ต้นไม้ยักษ์เหล่านี้น่ะที่ยังหลงเหลืออยู่ มันก็เป็นเพียงแค่ส่วนน้อยนี้เท่านั้นนะครับ ในอดีตนะครับพื้นที่ต่างๆทั่วโลกนั้นมันก็เคยถูกปกคลุมไปด้วยป่ายักษ์เขียวขจี ต้นไม้สูงตระหง่านชี้ขึ้นฟ้า แต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่ปัจจุบันน่ะป่าเหล่านั้นน่ะมันกลับเหลือแค่เพียงเศษเสี้ยวเท่านั้น เรื่องราวนั้นมันก็ถูกปกคลุมไปด้วยความลึกลับของเหล่ายักษ์ครับ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าทำไม พวกเขาน่ะถึงหายไปแล้วล่ะก็หมายถึงป่านะครับที่หายไปน่ะเราเองก็ต้องย้อนเวลากลับไปดูครับ ดูถึงเรื่องราวที่เก่าแก่ที่สุดเรื่องหนึ่งของมนุษยชาติ นั่นก็คือมหากาพย์กิลกาเมส เรื่องราวนี้นะครับมันก็ถูกค้นพบใต้ดินครับ ถูกบันทึกไว้บนแผ่นดินเหนียวด้วยอักษรโบราณที่ถูกเรียกว่ารูปลิ่มในมหากาพย์นี้นะครับกิลกาเมสนั้นก็จะสามารถเอาชนะอัปปาบา ยักษ์ผู้พิชิตป่าซีดา ซึ่งเชื่อกันว่าตั้งอยู่ในเลบานอน อับบาบานั้นก็ถูกเทพเอลินครับส่งไปปกป้องต้นไม้ขนาดมหึมาในป่าแห่งนี้ ทุกวันนี้นะครับป่านี้น่ะมันก็แทบจะไม่เหลือแล้ว ต้นไม้ที่สูงที่สุดนั้นก็มีอยู่ประมาณแค่ 150 ฟุตเท่านั้นครับ แต่ว่าในสมัยโบราณน่ะสภาพอากาศมันก็ดีกว่านี้มาก ป่าไม้จึงอุดมสมบูรณ์ และต้นไม้มันก็สูงใหญ่ครับ มหากาพย์กิลกาเมสนั้นยังบรรยายไว้เลยครับว่า ต้นไม้มันก็สูงขนาดที่ยักษ์น่ะสามารถอาศัยอยู่ได้เลยทีเดียวครับ มีร่มเงาหนาทึบแล้วก็น่าเกรงขามมากๆ กิลกาเมสแล้วก็เอนคีดูนะครับ ก็ได้เดินทางผ่านป่า แล้วก็เลือกตัดต้นไม้ต้นใหญ่และสำคัญที่สุดในป่าครับ ซึ่งพวกเขาก็น่าจะเอาไปสร้างอาณาจักรของพวกเขาครับที่ยูรัน แต่ทำไมพวกเขาถึงทำแบบนั้นล่ะ เรื่องราวก็ไม่ได้บอกเหตุผลที่ชัดเจนซะด้วยสิ แต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการแสดงพลังอำนาจต่อเหล่าทวยเทพครับ เป็นการท้าทายว่ามนุษยชาติน่ะสามารถเอาชนะเทพเจ้าได้แล้วนะ หรืออย่างน้อยก็เท่าเทียมแล้ว เหมือนกับเรื่องราวของนิมรอนครับที่สร้างหอคอยบาเบลในเวลาต่อมา แนวคิดนี้มันก็พบได้พื้นฐานครับในตำนานหลายเรื่องทั่วโลก ป่าก็คือสถานเชื่อมโยงโลกมนุษย์กับโลกของเทพเจ้า และนั่นนะครับก็คือเหตุผลที่เทพเอนดรินจึงส่งยักษ์ที่น่ากลัวที่สุดไปเฝ้า ป่าเป็นที่ที่เทพเจ้าจะพบปะกับมนุษย์ได้ครับ เหล่าทวยเทพหลายองค์ในวัฒนธรรมต่างๆ นั้นก็เชื่อกันว่า พวกเขาจะอาศัยอยู่ในป่า เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆครับอีกมากมาย บางชนิดนั้นพวกเขาก็ไม่ได้มีเมตตาครับ ในหลายวัฒนธรรมก็บอกว่ามีปีศาจอาศัยอยู่ในป่าเช่นเดียวกัน อย่างเช่นป่าลึกลับในญี่ปุ่นนะครับก็มีความมืด ความลึกลับ ต้นไม้ใหญ่ยักษ์นะครับบดบังแสงอาทิตย์จนแทบไม่เหลือช่องว่างเลย ซึ่งมันก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่ตำนานญี่ปุ่นจะบอกว่ามีเทงครับ หรือภูตผีปีศาจหน้าแดงจมูกยาวคอยจับคนไปกินในป่าแบบนี้ แถมลองดูในตำนานของไทยอีกสิครับ ในหลายๆพื้นที่น่ะก็มีเรื่องของเจ้าป่าเจ้าเขาครับ ใครที่เข้าไปไม่เคารพป่าไม่เคารพธรรมชาติแล้วก็มีหวังเสร็จทุกรายครับ ซึ่งมันก็แปลกจริงๆนะครับที่เสร็จกันจริงๆครับ ไม่มีใครรอดเลย ถ้าเกิดว่าทำไม่ถูกใจเจ้าป่าเจ้าเขาอะนะครับ พอลองคิดดูอีกทีแล้ว มันก็อาจจะดูสมเหตุสมผลก็เป็นไปได้นะครับ ที่ป่ารกๆทึบๆแบบนี้น่ะมันอาจจะเป็นเหมือนโลกอีกใบหนึ่งที่คนสมัยโบราณเองพวกเขาก็อาจจะยังสำรวจไม่ได้แทบทุกพื้นที่ และอะไรๆนั้นมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ครับ คนป่าหรือชนเผ่าต่างๆตอนนั้นก็อาจจะแต่งตัวแบบแฟนตาซี มีการคอสเพลย์กันหน่อย ก็อาจจะมาในรูปแบบของโจรผู้ร้ายครับ สัตว์ป่าที่มันดุร้าย หรือแม้แต่สัตว์ประหลาดก็อาจจะซ่อนตัวอยู่ก็เป็นไปได้ ซึ่งสัตว์ประหลาดเหล่านั้นน่ะบางทีแล้วก็อาจจะเป็นชนเผ่าต่างๆครับ ที่นิยมใส่หน้ากากในการออกล่า เพื่อให้ดูน่าเกรงขาม และยิ่งไปกว่านั้นแล้วก็ในป่าลึกลับนะครับ มันก็ยังมีพืชพันธุ์แปลกๆอีกเพียบเลย อย่างในอเมซอนนะครับ มันก็มีเถายาเฮ กับพืชที่มีสาร DMT ครับทำให้เกิดการประสาทหลอน เถายาเฮเนี่ยมันก็เป็นพืชพันธุ์เลื้อยครับ เลื้อยไปทั่วต้นไม้ใหญ่ ส่วนพืช DMT นั้นมันก็จะชอบอยู่ในที่ร่มๆครับ ใต้ร่มเงาไม้ แล้วก็อย่าลืมเรื่องเห็ดอีกนะครับ คนที่ชอบหาเห็ดน่ะจะรู้ดีครับว่าป่านี่แหละ คือแหล่งเห็ดชั้นยอดเลย โดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่นะครับ ช่วงฤดูนี้น่ะ ก็ขึ้นไปหาเห็ดกันเต็มเลยครับ แล้วก็ไปติดน้ำป่ากันบนภูลำบากอีกนะครับ ต้องไปตามตัวลงมา อย่าหาทำกันนะครับ อันนี้แอดมินก็เตือนด้วยความเป็นห่วงนะครับ เห็ดนะครับมันก็จะชอบขึ้นในพื้นที่ที่มีร่มเงา มีใบไม้พุ่มๆให้เจริญเติบโตครับ ยิ่งมีสัตว์เดินผ่านไปผ่านมาแล้วทิ้งมูลไว้เนี่ย ยิ่งเติบโตได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ แถมยังมีฤทธิ์ยาแรงอีกด้วย แล้วไอเห็ดที่มีฤทธิ์ยาแรงๆนะครับ มันก็ดันชอบไปขึ้นในป่าลึกๆเท่านั้นอีก แล้วก็เห็ดยากๆนะครับ บางชนิดน่ะมันก็ไปโผล่ในป่าโบราณ และมันก็อาจจะมีสรรพคุณรักษาโรคได้สารพัดชนิดเลยทีเดียวครับ อย่างเช่นมะเร็งหรือโรคอะไรต่างๆนานา แถมบางชนิดน่ะมันยังมีสารทำให้เกิดการประสาทหลอนได้อีกต่างหาก หลายๆท่านน่ะก็น่าจะเคยผ่านกันมาแล้วนะลึกเข้าไปในป่านะครับ ลึกลับของยุโรปตอนเหนือน่ะ มันจะมีเห็ดชนิดหนึ่งครับ ที่ดูเหมือนกับว่าจะหลุดออกมาจากเกมสไปเดอร์ sorry ครับซูเปอร์มาริโอ หรือบางทีแล้วมันก็อาจจะเป็นของขวัญจากซานตาคลอสก็เป็นไปได้ครับ นั่นก็คืออามานิตา มัสคาเรีย เห็ดสีแดงสดใสจุดขาวที่หมอผีนะครับใช้เป็นสะพานเชื่อมโลกมนุษย์และโลกวิญญาณมาหลายพันปีแล้ว แถมยังเคยมีคนโอเวอร์โดสอีกด้วยนะตำนานนะครับก็เล่ากันถึงการเดินทางทางจิตวิญญาณครับสุดบ้าคลั่งเลย ของหมอผีเหล่าชามารที่เกิดขึ้นหลังจากการที่ได้รับประทานเห็ดนี้เข้าไป แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ คนในยุคปัจจุบันน่ะกลับมองว่าฤทธิ์ของมันน่ะไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิดนะสิครับ บางคนก็บอกว่ามันก็เหมือนกับแค่การดื่มแอลกอฮอล์นิดหน่อยเองเท่านั้นน่ะนะแต่ทำไมล่ะครับมันถึงต่างกันขนาดนั้นล่ะ บางคนก็บอกว่าบางทีแล้วเหล่าชามานโบราณนั้นอาจจะรู้เคล็ดลับครับ ในการทำให้เห็ดชนิดนี้น่ะมันออกฤทธิ์ได้แรงกว่าเดิม พวกเขาอาจจะรู้ว่าต้องเก็บในช่วงไหน ฤดูใด และที่ไหน ถึงได้เห็ดที่มีฤทธิ์แรงที่สุดครับ อันนี้น่ะมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะ แต่ผมว่ามันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นครับ เห็ดอมานิตามัสคาเรียนะครับ มันก็ไม่เหมือนเห็ดทั่วไปครับ เหมือนกับว่าเห็ดพวกนี้นะครับ มันจะอาศัยต้นไม้อยู่เป็นบ้านของพวกมันครับ แล้วมันก็อยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัยกันด้วย ช่วยให้ต้นไม้เติบโต แข็งแรงไม่ได้อยู่เป็นกาฝาก แล้วก็ป้องกันอันตรายต่างๆได้ด้วยนะครับ ผ่านเส้นใยใต้ดินที่เรียกว่าไมโครซัลเฟอร์ฝังใจ เส้นใยพวกนี้น่ะมันก็จะเหมือนกับระบบการสื่อสารแล้วก็ขนส่งสารอาหารของต้นไม้ไปในป่าด้วยอีกนะครับ มันเป็นเครือข่ายที่ใหญ่มากๆเลยทีเดียว ผมก็เลยคิดว่าเป็นไปได้ไหม บางทีแล้วป่าที่อุดมสมบูรณ์ต้นไม้ที่ใหญ่โตแข็งแรง ปัจจัยเหล่านี้มันก็จะทำให้เห็ดอามานิต้ามัสคาเรียมันยิ่งทรงพลังตามไปด้วยครับ มันอาจจะทำให้เห็ดตัวใหญ่ขึ้น มีฤทธิ์แรงมากขึ้นมากกว่าเห็ดชนิดเดียวกันที่มันขึ้นในป่าเล็กๆ ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามันอาศัยเครือข่ายแบบทั้งป่าเลยทีเดียว แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วเราก็การที่กิลกาเมสนะครับโค่นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั้น มันก็ไม่ใช่แค่การแสดงพลังต่อเทพเจ้าเท่านั้นครับ แต่มันคือการทำลายสะพานเชื่อมโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณไปเลยทีเดียว อย่างน้อยตำนานเก่าแก่ของหลายๆวัฒนธรรมนั้นก็เล่าแบบนั้นนะครับ เคยได้ยินเรื่องของต้นไม้จักรวาลหรือต้นไม้โลกกันบ้างไหมครับ มันก็ไม่ใช่แค่ต้นไม้ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นต้นไม้ในตำนานครับที่เชื่อกันว่า ใหญ่โตมโหฬารรากนั้นมันก็ยังลึกลงไปถึงใจกลางโลกเลยทีเดียวครับกิ่งก้านสาขานั้นมันก็แผ่กว้างไกลไปจนถึงสวรรค์เป็นเสมือนกับสะพานเชื่อมโลกมนุษย์กับสวงสวรรค์เลยทีเดียวตำนานเรื่องต้นไม้แบบนี้น่ะมันก็มีอยู่ทั่วไปครับทั่วโลกเลยทีเดียวอย่างในตำนานของอินดูนะครับและเซนนั้นก็มีต้นไทรจักรวาลครับชาวนอสนั้นก็มีอิดาซิลชาวมายันก็มีต้นเซบาชาวอียิปต์ก็มีต้นนูครับหรือแม้แต่ในตำนานฟิลิปปินส์น่ะมันก็ยังมีต้นมะม่วงจักรวาลว่าแต่ต้นมักกะลีผลเนี่ยจะเกี่ยวด้วยไหมนะแต่เรื่องมันก็ค่อนข้างน่าเศร้านะครับเพราะว่ามันก็มีตำนานเล่าว่าชาเลอมานครับกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุโรปน่ะก็เคยสั่งให้ทหารนะครับออกไปทำลายต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของชาวแซกซอนเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าศาสนาคริสต์น่ะมีอำนาจเหนือกว่าความเชื่อนอกรีตนะในโลกแห่งตำนานของฮินดูและพุทธศาสนานั้นเราก็จะได้พบกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อว่าต้นชมพู่ต้นไม้นี้น่ะก็อยู่ทางทิศใต้ของเขาพระสุเมรุครับซึ่งเป็นศูนย์กลางของจักรวาลตามความเชื่อของพี่น้องชาวฮินดูแล้วก็ชาวพุทธครับพื้นที่รอบๆต้นชมพู่นี้น่ะมันก็จะถือเป็นพื้นที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับเป็นที่ที่ผู้คนนั้นสามารถบรรลุถึงการตรัสรู้ได้ต้นชมพู่ในตำนานนั้นก็มีขนาดมหึมาร่มเงาของมันนั้นก็ปกคลุมทั้งดินแดนส่วนผลชมพู่นั้นก็มีขนาดใหญ่เท่าช้างครับเวลาที่ผลชมพู่น่ะมันร่วงลงสู่แม่น้ำมันก็จะทำให้แม่น้ำกลายเป็นสีม่วงอีกด้วยแถมยังมีรสหวานเหมือนกับน้ำผึ้งอีกด้วยว่ากันว่าที่พระพุทธเจ้านะครับทรงตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์น่ะพระองค์ก็เคยบำเพ็ญเพียรใต้ต้นชมพู่มาก่อนอีกด้วยแต่อันนี้ต้องฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่ามันเป็นปาฐกถาครับต้นไม้นี้น่ะจึงเป็นสัญลักษณ์ของการตรัสรู้แล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ครับต้นฮูลปูต้นไม้ในสวนศักดิ์สิทธิ์นี้น่ะมันก็เกิดขึ้นครับในตำนานของชาวเมโสโปเตเมียเรื่องราวนั้นก็เล่าว่าเทพีอินานานะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่ออิชตาก็ได้พบเข้ากับอูลาปูงอกงามอยู่ริมฝั่งแม่น้ำยูเฟรติสครับเธอนั้นก็รู้สึกทึ่งในความงามและขนาดของมันแล้วเธอนะครับก็ได้นำมันไปปลูกในสวนศักดิ์สิทธิ์ของเธอที่เมืองอูรูต้นอาปูนั้นมันก็เติบโตอย่างงดงามในสวนศักดิ์สิทธิ์เลยครับแต่ว่าวันหนึ่งนั้นมันก็ได้มีสัตว์ร้ายครับแล้วก็ปีศาจเข้ามารบกวนมีงูมาอาศัยอยู่ที่โคนต้นอีกด้วยนกนั้นก็มาทำรังบนกิ่งก้านครับแล้วก็มีปีศาจครับที่เป็นผู้หญิงชื่อลิสจิสเข้าไปอาศัยอยู่ในลำต้นซะอย่างนั้นแหละเทพีอินันนานะครับจึงขอความช่วยเหลือจากกิลกาเมสครับวีรชนผู้ยิ่งใหญ่กิลกาเมสนั้นก็ปราบสัตว์ร้ายแล้วก็ปีศาจจนสิ้นไปเลยทีเดียวทำให้ต้นอุลปูน่ะกลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มองเป็นปีศาจแล้วครับถ้าเกิดว่าเรามองเป็นเพียงแค่ ตำนานประวัติศาสตร์ของคนธรรมดาล่ะ มันก็ยังดูสมเหตุสมผลอยู่นะ ที่บางทีแล้วกิลกาเมชอาจจะมาทำความสะอาดต้นไม้ให้ก็เป็นไปได้นะครับ แต่แล้วเวลาผ่านไปนะครับ ต้นฮูลาปูนั้นมันก็ถูกนำมาใช้สร้างสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นบัลลังก์และเตียงบรรทมของเทพีอินันนา ต้นไม้นี้น่ะมันจึงเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง แล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันครับ แล้วในป่าทึบของเกาะชวานะครับ ตามตำนานมันก็ได้มีเล่าขานกันว่ามันมีต้นไม้แห่งความตายครับ อยู่ที่นั่น หรือที่รู้จักกันในชื่อของอูพาสต้นไม้ยักษ์นี้น่ะมันก็จะแผ่กิ่งก้านสาขาครับไปปกคลุมทั่วพื้นแผ่นดินเลย แต่พิษร้ายแรงของมันน่ะรุนแรงมากเลยนะครับ ถึงกับฆ่าชีวิตทุกคนเลยที่เข้าไปใกล้ แม้แต่หยดน้ำเลี้ยงของต้นไม้นี้นะครับ มันก็สามารถทำให้พื้นที่โดยรอบน่ะกลายเป็นทะเลทรายไปได้เลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าเป็นต้นแร้งเลยก็ว่าได้ครับ หรือบ้านเรานั้นก็อาจจะเรียกว่าต้นไม้กาลกินีนั่นนะครับ แล้วต้นนี้นะครับมันก็เป็นที่กล่าวขวัญถึงอย่างมากเลยครับ ในหมู่นักสำรวจชาวยุโรปในยุคแรกๆ ที่เดินทางมาเยือนทางดินแดนแห่งนี้ ข้ามฟากไปยังประเทศจีนนะครับ มันก็ได้มีตำนานเล่าถึงต้นเฟิงครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ขนาดมหึมา ที่มันตั้งตระหง่านอยู่บนเกาะแปดเซียนอันลึกลับเกาะแห่งนี้นะครับก็เชื่อกันว่าอยู่ทางตะวันออกของจีน มีภูเขาสูงเสียดฟ้า แล้วก็วัดทองคำครับของเหล่าเซียนประดับประดาอยู่บนยอดอีกด้วย ต้นเฟิงนั้นก็สูงตระหง่านครับส่องประกายระยิบระยับกิ่งก้านของมันนั้นก็แผ่ขยายไปจนถึงสวงสวรรค์เลยทีเดียว เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของจุดกำเนิด แสงตะวันและเป็นสถานที่ที่ผู้ฝึกฝนลัทธิเต๋านะครับ เพื่อความบรรลุความเป็นอมตะชนน่ะและปัญญายาณจะเข้าไปถึงกัน และในอารยธรรมเอสเท็กนะครับ เราก็จะได้พบกับต้นไม้แห่งดวงอาทิตย์ แล้วก็ดวงจันทร์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงกับเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ และการคงอยู่ของดวงอาทิตย์ครับ แม้ว่ารายละเอียดเกี่ยวกับต้นไม้นี้น่ะมันจะไม่ชัดเจนนัก แต่มันก็ปรากฏให้เห็นในภาพวาดของชาวเอสเซกหลายภาพเลยทีเดียวครับ โดยกิ่งก้านของมันนะครับก็จะเชื่อมต่อกับอาณาจักรเบื้องบน สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทของมันในฐานะสะพาน เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์ และโลกแห่งทวยเทพอีกด้วยนะครับ ในอุทยานแห่งชาติยอส ณ ภูมิภาคยอสอันห่างไกลนะครับ มันก็ได้มีต้นวาโวนายักษ์ครับตั้งตระหง่านเป็นศูนย์กลาง แห่งเรื่องราวและตำนานของชาวมิวอพวกเขานะครับก็เป็นชนพื้นเมืองที่ผูกพันกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้งต้นเซโคยายักษ์ต้นนี้น่ะก็ไม่เพียงแต่เป็นแค่สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นเสมือนกับสัญลักษณ์แห่งความสัมพันธ์อันยั่งยืนระหว่างมนุษย์และโลกใบนี้ ชาวเมวกนะครับก็ดูแลรักษาต้นวาโวนาและก็ผืนป่าโดยรอบด้วยความเคารพและความศรัทธาเสมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยทีเดียวครับ และเมื่อกาลเวลาผ่านไป ข่าวคราวของความยิ่งใหญ่ของต้นวาโวนานั้นมันก็ได้แผ่กระจายไปไกลครับในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และต้นศตวรรษที่ 20 นั้นมันก็ได้มีนักท่องเที่ยวครับเริ่มหลั่งไหลเข้ามาชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติในยุคนั้นการดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกในธรรมชาตินั้นมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันก็เลยมีการเจาะอุโมงค์กลางลำต้นของต้นวาโวนาครับเพื่อให้รถยนต์น่ะสามารถขับผ่านไปได้กลายเป็นอีกหนึ่งจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวครับให้มาสัมผัสความยิ่งใหญ่ของต้นไม้ยักษ์นี้บางครั้งนะครับต้นวาโวนานั้นก็ถูกเรียกว่าอุโมงค์ต้นวาโวนาในประเพณีของชาววีวอกนะครับต้นไม้ใหญ่ทุกต้นนั้นก็ไม่ใช่แค่ต้นไม้ธรรมดาครับแต่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเสมือนกับตัวแทนของพลังวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ชาวมีวอกนะครับก็เชื่อกันว่าต้นไม้เหล่านี้น่ะคือบรรพชนของพวกเขาครับเป็นตัวแทนของความแข็งแกร่งและความอดทนของธรรมชาติต้นไม้เหล่านี้นะครับมันก็มีบทบาทสำคัญในพิธีกรรมและก็เรื่องเล่าต่างๆมันก็เป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติอย่างดีเลยทีเดียวน่าเศร้านะครับที่ต้นวาโวนาน่ะต้นไม้ที่ชาวเบวกให้ความเคารพนั้นมันก็ได้ถูกไฟไหม้แล้วก็ล้มลงในปี 1969 ครับเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้ชาวพื้นเมืองหลายคนนั้นรู้สึกว่าสายสัมพันธ์ระหว่างโลกวิญญาณแล้วก็โลกมนุษย์นั้นมันได้ขาดสะบั้นลงไปแล้วขึ้นไปทางเหนือจากพื้นที่นี้นะครับในตำนานของชาวอินูอิตนั้นก็มีเรื่องเล่าถึงสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่ชื่อว่าจิสเกาครับว่ากันว่าพวกนี้น่ะจะใช้หอกเป็นต้นไม้ครับขนาดมหึมาในการต่อสู้เรื่องราวของจิสเกานั้นก็มีหลากหลายเวอร์ชันครับแต่ทุกเรื่องน่ะก็ต่างพูดถึงต้นไม้ที่เขาถือว่ามันมีขนาดใหญ่โตมโหฬารทอดยาวข้ามพื้นแผ่นดินเป็นสัญลักษณ์ของพลังอันยิ่งใหญ่ของเขาเลยทีเดียวต้นไม้ต้นนี้มันก็ใหญ่โตกว่าต้นไม้ใดๆครับในโลกที่เรานั้นเคยเห็นและแน่นอนเรายังมีเรื่องเล่าอีกมากมายครับเกี่ยวกับต้นไม้แห่งชีวิตในตำนานกรีกโบราณนั้นก็มีต้นแอปเปิลทองคำที่ว่ากันว่าเป็นต้นไม้แห่งชีวิตครับตั้งระหง่านอยู่บนเกาะเอสเพริสสุดขอบโลกเป็นสถานที่ที่แม้แต่เทพเจ้านั้นก็ยังต้องถวิลหามีเพียงเทพแล้วก็ลูกหลานเทพเท่านั้นครับที่จะเอื้อมถึงได้แถมยังมีงูทะเลยักษ์ที่ชื่อว่าลีออนคอยพิทักษ์เกาะนั้นอีกด้วยในพระคัมภีร์ไบเบิลเองก็ดูเหมือนกับว่ามีเรื่องราวคล้ายๆกันด้วยนะครับในสวนเอเดนอันงดงามนั้นก็มีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่2ต้นต้นหนึ่งนั้นก็ให้ชีวิตอีกต้นหนึ่งก็ให้ความรู้ครับและเมื่ออาดัมกับอีฟน่ะฝ่าฝืนคำสั่งพระเจ้าไปรับประทานผลไม้ต้องห้ามจากต้นไม้แห่งความรู้แล้วก็พวกเขาก็เลยถูกขับไล่ออกจากสวงสวรรค์ครับทีเนี้ยมันก็เลยมีเทวดาครับคอยเฝ้าไม่ให้มนุษย์น่ะกลับเข้าไปที่นั่นอีกต้นไม้แห่งชีวิตก็เลยอยู่ไกลเกินเอื้อมเกินไปครับถ้าเกิดว่าได้รับประทานแล้วก็พวกเรานั้นอาจจะเป็นอมตะก็เป็นไปได้นะครับทุกท่าน เรื่องราวทำนองนี้น่ะมันก็มีให้เห็นอีกในหลายๆวัฒนธรรมครับอย่างในมหากาพย์กิลกาเมสเองก็มีอสูรครับฮับบาบาคอยพิทักษ์ป่าซีดาอันศักดิ์สิทธิ์หรือในตำนานจีนก็มีสัตว์ประหลาดทะเลเฝ้าเกาะต้นไม้วิเศษที่น่าสนใจก็คือนักวิชาการบางคนนะครับเชื่อว่าดินแดนสุดขอบโลกที่ว่านี้น่ะมันอาจจะเป็นทวีปอเมริกาครับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ในตำนานนั้นก็อาจจะไม่ใช่แค่เรดวูดหรือซีควันย่ายักษ์เท่านั้นครับที่เรารู้จักแต่มันยังรวมไปถึงไซเปรสต้นโอ๊กต้นเกาลัดแล้วก็ต้นเอมอีกด้วยครับยักษ์ที่เคยเติบโตในอเมริกาสมัยก่อนที่ชาวยุโรปจะเข้ามาถึงน่ะต้นไม้เหล่านี้มันอาจจะใหญ่กว่าเรดวูดเสียอีกครับแต่มันกลับถูกโค่นทิ้งทั้งหมดไปแล้วทั้งที่ชนพื้นเมืองก็รู้ดีครับว่าต้นไม้ยักษ์เหล่านี้น่ะมันมีความสำคัญมากๆต่อระบบนิเวศต้นไม้ยักษ์ก็เปรียบเสมือนกับตัวแทนของพลังแห่งทวยเทพนั่นแหละครับหรือพระเจ้าเป็นศูนย์กลางของความเชื่อทางจิตวิญญาณมาช้านานแล้วต้นไม้เหล่านี้น่ะมันก็มีชีวิตครับแถมยังยืนยาวอีกด้วยหล่อเลี้ยงผืนป่าแล้วมันก็ยังส่งอาหารผ่านเส้นใยผ่านรากไปยังพืชอื่นๆทำให้เกิดพืชแล้วก็เห็ดหายากอีกนานาชนิดครับชาวพื้นเมืองนั้นจึงเชื่อว่ามีเทพหรือวิญญาณสิงสถิตอยู่ในต้นไม้แต่ละต้นและถ้าจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นนอกจากคนและสัตว์มันก็คงเป็นต้นไม้ยักษ์เหล่านี้นะครับที่พวกมันนั้นอยู่มาเป็นพันๆปีคอยดูแลผืนป่าให้สมบูรณ์คอยผลิตออกซิเจนให้เรานั้นได้หายใจชนพื้นเมืองจึงจัดพิธีกรรมบูชาต้นไม้แล้วก็ดูแลต้นไม้เหล่านี้เป็นอย่างดีโชคดีนะครับที่เรายังพอมีต้นไม้ยักษ์อยู่หลงเหลือบ้างในรัฐแคลิฟอร์เนียหรือในประเทศไทยของเรานั้นมันก็ยังพอมีหน่อยๆครับถ้ามีโอกาสอยากเข้าไปให้เห็นด้วยตาตัวเองแล้วล่ะก็เรานั้นคงถ่ายรูปแล้วก็เทียบกับต้นไม้นั้นไม่ได้เลยทีเดียวครับต้นไม้นั้นมันก็สูงเสียดฟ้าแล้วมันนั้นก็จะอาจจะทำให้เรารู้สึกถึงพลังของธรรมชาติครับและบางสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเราอีกด้วยการที่มีสิ่งมีชีวิตบางอย่างนะครับที่มีอายุที่ยืนยาวแล้วก็เติบโตได้ขนาดมหึมานั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อจริงๆเลยนะครับหรือบางทีแล้วอายุของเรามันก็อาจจะสั้นเกินไปครับเราก็เลยบอกว่าต้นไม้เหล่านี้น่ะมันอายุยืนยาวเพราะว่าเราก็เอามาเทียบกับตัวเองอะนะแถมป่าเรดวูดบางแห่งในแคลิฟอร์เนียเองมันก็ยังกลายเป็นหินไปแล้วด้วยลองนึกภาพป่าทั้งป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้ยักษ์กลายเป็นหินสีมันต้องน่าตื่นตาตื่นใจสุดๆไปเลยครับลองหลับตาแล้วนึกภาพตามนะครับโลกของเราเมื่อหลายพันปีก่อนมันก็เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ครับปกคลุมผืนแผ่นดินทุกหย่อมหญ้ามองไปทางไหนเราก็จะเจอแต่ป่าเขียวขจีราวกับหลุดเข้าไปในโลกแห่งนิทานลองคิดดูสิครับถ้าเกิดว่าวิถีชีวิตของผู้คนในยุคนั้นน่ะจะเป็นยังไงกันนะจะแตกต่างจากเราขนาดไหนพวกเขาจะเติบโตเรียนรู้แล้วก็พึ่งพาป่าไม้ตั้งแต่เกิดเลยหรือไม่ทั้งอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคหรือแม้แต่ความเชื่อทางจิตวิญญาณที่คอยหล่อเลี้ยงให้พวกเขาน่ะมีชีวิตต่อไป มันก็ล้วนแล้วแต่ต้องผูกพันกับต้นไม้ใหญ่น้อยในป่าแห่งนี้ หรือป่าทั่วโลกทั้งนั้นแหละครับ ต้นไม้ใหญ่โบราณนั้น มันก็ไม่เหมือนกับต้นไม้ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ลำต้นของพวกมันนั้นก็หนาแน่นครับ แข็งแรงทนทานราวกับเหล็กกล้าเลยทีเดียว อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อมที่มันอุดมสมบูรณ์มากๆ หรืออาจจะมีพลังลึกลับบางอย่างที่เราไม่ร่วงรู้ก็เป็นไปได้นะ แต่แล้ววันหนึ่งป่าไม้เหล่านี้มันก็เริ่มหายไปทีละน้อยทีละน้อยครับ อาจจะเป็นเพราะความเจริญของมนุษย์ที่ต้องการที่ดินทำกิน หรืออาจจะมีใครบางคนครับจงใจทำลายผืนป่าเพื่อตัดขาดมนุษย์จากธรรมชาติ ปิดกั้นเราจากพลังงานศักดิ์สิทธิ์และสรรพคุณทางยาของต้นไม้ทำให้เราอ่อนแอลงทั้งร่างกายและจิตใจ ลองคิดดูนะครับ ถ้าหากพระพุทธเจ้าไม่มีต้นไม้ให้บำเพ็ญภาวนา พระองค์นั้นจะยังสามารถตรัสรู้ได้หรือไม่ ถ้าโอดินเทพเจ้าแห่งชาวนอร์สไม่สามารถแขวนคอตัวเองจากต้นอิกราซิลเพื่อค้นหาความลับของจักรวาล เขาจะยังคงเป็นเทพผู้ทรงปัญญา อย่างที่เรารู้จักหรือเปล่า หรือแม้แต่ในตำนานของชาวยิว หากไม่มีไม้จากดินแดนโอฟรี มาสร้างวิหารโซโลมอน วิหารแห่งนี้จะยังคงอยู่คู่ควรกับการเป็นที่เก็บหีบพันธสัญญาหรือไม่ ทั้งหมดนี้นะครับมันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่าโลกใบนี้น่ะมันเปลี่ยนไปจากเดิมมากขนาดไหนนะครับ และการสูญเสียผืนป่าไปนั้น มันได้พรากอะไรไปจากพวกเราบ้าง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดคลิปนี้เลย เหนือสิ่งอื่นใดนั้นแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ขอให้สมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ